เป็นคนขาวดีกว่าอย่าเป็นคนดำไม่ใช่
มึงมึงพูดเลยนะ
เฮ้ยอย่าหูแตกวะอย่าหูแตกวะ
จัดจัดให้มันบ่มๆดี
เบิ่มเบิ่มคือเนี่ย
หยุดเดี๋ยวนี้เลยอยากเติม Robux ใช่ไหมต้องเว็บนี้บัดดี้ฟาร์มเว็บฟาร์มเกม Roblox และเติมเงิน Robux คุณภาพใจใหญ่แบบป้าป้าและมีบริการฟาร์มแบบมากมายมี Blox Fruits ชินโดกูดบิลออฟโบสมีบริการกดผลปีศาจแถมยังเติม Robux ได้ราคาถูกสำหรับใครที่บอกว่าจะ shanakung เอาไปเลยลด ห้าเปอร์เซ็นต์ สำหรับการจ้างฟาร์มลิงก์อยู่ข้างล่างนะครับ
ชายชายไอ้ชายไอ้ชาย เป็นยี่อะไรเป็นยี่อะไรนะเป็นปัญหา เมื่อไหร่กูจะเลิกแบบวะ เข้าไปแล้วเลี้ยว ซ้าย
ไม่พวกมึงออกไปเลยออกไปพวกมึงออกไป
เลี้ยวเลี้ยว แต่แม่ฮะ
เฮ้ย
ทำไมแม่ต้องให้ผมด้วยแม่
พวกมึงออกไปเลย
แต่ทำไมอ่ะ
แต่แต่ว่า
พวกมึงออกไปเลยกูไม่ฟังเหตุผลพวกมึงออกไป
ทำไมต้องดูผมด้วยแม่
ออกไป ออกไป หัดเรียนบ้างมึงพวกมึงอ่ะโอ้โห
ไม่นะ
ไป ไปไปดิ เดี๋ยว
เรียนที่อะไรต้องเอาไปฉายไว้ด้วยเนี่ย
ไอ้แม่เหี้ยไอ้ควายควายโง่ไอ้สัตว์ควายโง่ไม่ได้ยินหรอกตุ๊ด
มึงว่าไงนะกูได้ยินนะกูได้ยินนะ
แม่ฮะผมคิดถึงแม่
ไม่ต้องมาคิดถึง
แม่ผมได้ยินเสียงคนเดินข้างนอกแม่
ใครใครใครใจเย็นอยู่ในห้องไว้เปิดไฟเงียบๆอยู่คนเดียวไป
แต่พวกผมอยู่สองคนนะ
ใจเย็นๆอย่าตกใจ อยู่ในห้องเนี่ย
เมื่อกี้มันขึ้นสิบสอง ลองเช็คแล้ว ปิดประตูมันขึ้นสี่แต่เมื่อกี้ขึ้นสิบสอง
เก่งมาของนั้นมาโรงเรียนแม่
มันขึ้นสิบสองแม่ แม่ต้องช่วยผมนะ โอ้ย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 
อ๋อสวัสดีครับคุณครูคุณครูเดี๋ยวฮะ
สวัสดีนักเรียน
ครูครับแล้วนักเรียนคนอื่นไปไหนหมดฮะ
แม่มีไอ้ป้าที่ไหนก็ไม่รู้
ตายหมดแล้ว
ไอ้ป้าที่ไหนก็ไม่รู้
เก่งใจเย็นเก่งนะคุณครูเรา เฮ้ย
อะไรใครโทรมาใครโทรมารับก่อน
ห้องอื่นครับอาจารย์อาจารย์ห้องนู้น
ฮัลโหล อ๋ออ๋อ
ฝั่งตรงข้ามครับอาจารย์
อ๋อ
เขามายืมแก้วกาแฟหรือเปล่า
แล้วเขาอยู่ห้องตรงข้ามอาจารย์โทรศัพท์มา
อืม รับไม่ได้อันนี้อันนั้นไม่ใช่ห้องอาจารย์นี่ห้องอาจารย์นะ เอาละเอาละนั่งนั่งนั่งหาที่นั่งมานั่ง
ทุกคนทำความเคารพ
ส
สวัสั
ว สดีครับคุณครู
ดีครับ
ดีมากดีมาก แล้วทีเนี้ย ได้ใจเย็นเงียบดิเงียบดิมึงอะเสียงดังจังเลยฮะมึงอะเสียงดังจังเลย
ไอ้ตัวนู้นจาน
เอาไม่ใช่
ไอ้ตัวนู้น
มึงมึงอะเสียงดังจังเลยฮะมึงเสียงดังจังเลยฮะ
ขอโทษครับ
เบาๆฮะเออทำ เอาล่ะวันนี้อาจารย์จะมาสอนประวัติศาสตร์ อยากเรียนกันไหม
ไม่อยากครับ ขอโทษครับพี่ขอโทษ ข้างหลังโน่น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 
ถ่ายรูปดิ
อาจารย์ นี่เราอยู่ห้องผีเหรอเนี่ยจริงด้วยสิบเอ็ดสิบสิบเจ็ด
อะไรนักเรียนเป็นอะไรนักเรียนตกใจอะไรผีอะไร
อาจารย์
เปิดไฟแล้วมาเรียนต่อ
มันเปิดไม่ได้ อ่ะเปิดได้ละมันเดินผ่านผม
ใครเยี่ยวแตกใครใครเยี่ยวแตกบอกก่อน มึงอีกแล้ว ชื่ออะไรชื่ออะไรชื่ออะไร
ผมชื่อเก่งครับ
จริงเหรอ เอาชื่อจริงมาเอาชื่อจริงมาชื่อจริงนามสกุล
ผม ธนโชติหลอดเพชร
ออกทำไมนักเรียน ฮะ
ผมผมคิดถึงแม่
ฮะ
ผมจะไปเอาของเล่น
ไม่ไม่ แม่แม่แม่ไปแล้วแม่แม่มึงไปแล้วแม่มึงไปแล้วแม่มึงไปแล้ว
แม่ไปไหน อ่ะ อโย what's up เป็นไรวะเพื่อน มึงโอเคปะเนี่ย
เพื่อนเป็นใบเลย
ผมว่าเขากำลังช็อกเลยคุณครู
เขาช็อกกันเลย
ช็อกกับสิ่งที่เกิดขึ้นเขาคงจะ กลัวมากเลยแล้วว่าเรารีบไปเอาของเล่นแล้วเข้าไปเรียนต่อกันเถอะ
ขอโทษครับแต่กี้หลอดหลอดเสียงผมหลุด
นักเรียนอย่าพกของใหญ่เข้าลงห้องเรียนสิ
ผมเมาของเล่นครับ
ผมอยากเรียนแล้วครับอาจารย์
ไป
ผมอยากลาออกครับ
เราจะไปเรียนห้องไหน เราออกหน้ามึง
<laughs> อืม ผมว่า ห้องตรงข้ามเมื่อกี้มันคือห้องผีครับ
เพอเจอร์ผีไม่มีจริงนายเคยเรียนวิทยาศาสตร์หรือเปล่า
ใช่ ใช่เพอร์เจอร์ เออ
เอ้ย วิทยาศาสตร์บอกแล้วผีไม่มีจริงอ่ะ
เห็นไหม
แต่สสารมันฆ่าคนได้นะ
ความที่
แล้วทำไมกูยังไม่ตายอ่ะมึงยังไม่ตายอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยอย่าทะเลาะกัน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 นักเรียนอย่าทะเลาะกัน
อีต่อยหน้ามึง
โอ้ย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 
เฮ้ยอย่า อย่าทะเลาะกันอย่าทะเลาะกันอย่าทะเลาะกัน
ต่อยยี่นี่ยันแม่
เอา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 ได้ ถ้านายบอกว่าผีไม่มีจริงหยิบกล้องแล้วไปกับเราเลย
มันดีมันดี
หยิบกล้องไปเลย มาเลยเราจะพิสูจน์ให้พวกนายดู
จานหน้าเหมือนแม่เลย โอเคฮะ
กระผมแค่อยากให้พวกคุณรู้ว่าที่นี่มีวิญญาณร้าย
วิญญาณไม่มีจริง วิทยาศาสตร์พิสูจน์แล้ว
แล้วอาจารย์นะอาจารย์คิดว่าที่นี่มีมีวิญญาณร้ายไหมคงไม่ต้องถามแล้ว
ไม่มีก็
<laughs> ดูที่อาจารย์ถือ <laughs> อาจารย์คงกลัวมากเลย <laughs> เราจะได้รู้กันสักที
ใช่ก่อนนอนครับผม
ว่าสสาร ทำลายพวกเราได้
Where are you
เออทำไมเก่งภาษาอังกฤษจังเลยนักเรียนชาย
ผมติด
ทำไมนายเก่งจังเลย
ท็อปโลกฮะ ผมเป็นเด็กใต้ผมพูดอังกฤษได้
นายพูด นายพูดภาษาอังกฤษคล่องไหม ไอเชียลืมไปกูเป็นอาจารย์
How old are you ว้า
เอ้ย
ใจเย็นนักเรียนเก่ง
นายลองนายลองไปพูดห้องนั้นดูสิ ห้องที่เราเรียนกันน่ะ
แต่โทรศัพท์มันมาจากห้องนี้นะว้ายเหี้ยว่าตายยันแม่ไอ้เหี้ย
โอเค ตกลงเป็นห้องนั้นใช่ไหม
ใช่ฮะเอ้ยใช่ผีมันไม่ตอบกูอะ ไหนมึงลองคุยดิ
Are you here?
คุยยังเป็นครู Where are you
อุ้ย
ฉันบอกนายแล้วว่าสสารมันมีจริง
นั่นเป็นของเล่นเด็กไม่ใช่เหรอ
เห็นไหมไม่เห็นมีจริงเลยนั่นฉันพูดเอง ฝ้า
นักเรียนเก่งอังกฤษมาจากไหน หอมเลย
โอ้ยเฮ้ย
โอ้โหเหี้ยนักเรียน เรียนอังกฤษจากที่ใดมา
Spirit Box
แม่ผมสอนฮะ
แม่มึงชื่ออะไร
ชื่อบอล
แต่กูเป็นอาจารย์บอลที่นี่นะ ฉันจะเป็นลูกลูกอย่างพวกเธอได้ยังไงกันเอ้ยเป็นแม่อย่างพวกเธอได้ยังไงกัน
อาจจะแค่ชื่อซ้ำกันบังเอิญให้บังเอิญมั้ง
เราจะเอาไงต่อดีครับอาจารย์
เราต้องไปหาของเพิ่ม
โอเคครับ
เอามาจารย์รู้เรื่องดีจังอะฮะ
อ่ะอ่ะ
เดี๋ยวนะ
เปล่าซะหน่อย
อาจารย์ปิดบังอะไรไว้
ไม่มี ไปกันเถอะ
เฮียเป็นความเสียงเข้มนี่
น่าสงสัยจริงๆ
ไม่มี
เก่ง
ไปกันเถอะ
ไม่ไม่มึงทำเสียงปกติไอ้เหี้ยมึงเสียง
อ๋ออ๋ออ๋อ
<laughs>
ไอ้เหี้ยต้องมีคนวิ่งหนีผีตอนโดนตอนล่าวะ
โอ้ไม่นะ
คือคือผีต้องละผีต้องเดินตามมัน
พูดถึงอะไรกันนักเรียนพูดถึงอะไรกันพูดถึงอะไรกัน
อาถึงไว้บอร์ดนี่ฮะมันเขียนว่าอย่างนี้ฮะ
อ๋ออ่านว่าอะไรนักเรียน
จริงเหรอ จริงด้วย
อ่าน ให้กดให้ฟังหน่อย
Have a member of your team
เอ้ย accent accent accent
escape the ghost during a hunt.
accent นี่เฮียสำเนียงอ่ะ
นักเรียนใจเย็น
Have a member of your team escape the ghost during the hunt.
นักเรียนนะถ้านักเรียนถ่ายวิญญาณได้ นักเรียนจะได้ดาวคนละดาวนะ
วิญญาณไม่มีจริง
วิญญาณวิญญาณมีจริง
ไม่มี
มีนายก็เห็นแล้วเมื่อกี้มันโทรหานายแถมยังคุยกับฉันด้วย
ไม่เราโทรมา
ฉันจะพิสูจน์ให้นายรู้เอง
เด็กๆเอา ยู วี ไปหรือยัง
เอาไปคนหนึ่งก็พอแล้วครับจาน
ผม ผมผมเอาลักสีคีโมมาฮะ
ฉีดใส่หัวอาจารย์เลย ใช้ใส่หัวอาจารย์เลย ผมล่วงแน่ผมล่วงแน่
คนร้อนคนร้อน
เซตมาอาจารย์อยากเป็นเปล่า อะไรอะไรอะไร อะไร อะไร
เอาละคะอาจารย์ปิดทำไม
อาจารย์ไม่ให้เข้าทางนี้
อาจารย์ปิดบังอะไรไว้
อาจารย์ปิดบังอะไรไว้
อาจารย์อย่าให้เข้าทางหน้าประตู
ทำไมทำไมทำไมเนี่ย
ข้างในมันมีวิญญาณใช่ไหม
มันศักดิ์สิทธิ์กว่า
ข้างในมันมีวิญญาณใช่ไหม
ไม่
มันไม่มี
มันไม่มีวิญญาณไม่มีจริง
มันมีใช่ไหมอย่าปิดบังผมเลย
เห็นไหม มันไม่มีใช่ไหมอาจารย์
มันไม่มี
ได้ยินแล้วก็
เข้ามาซะ จานจานจานเดี๋ยวเดี๋ยวจานจานเข้าไปด้วยจาน เข้าไป
อ้าว
ถ้ามันไม่มีอย่างที่อาจารย์ว่าแล้วก็ ก็ไม่มีอะไรต้องห่วงแล้วสิ
แค่แค่ไม่ไม่กลัวหรอก
อาจารย์ไม่เคยกลัวผีทุกคน นักเรียนเป็นอะไรกันอยู่
แมงมุมลายตัวนั้นฉันเห็นมันอยู่บนหลังคา
ไอ้สัส ชิบดีไป
ไอ้ผีกูอยู่นี่กูอยู่นี่ เข้ามาหากูดีในจริงก็มาดิ อยู่นี่ อยู่นี่มาดิ มาดิ
นักเรียนเงียบไปนักเรียน
มึงไม่มีจริง มึงไม่มีจริง
นักเรียนเงียบ
อย่าทำอย่างนั้นชาย
มึงไม่มีจริง
นายยังสำคัญกับเรานะ
นักเรียนเงียบเงียบนักเรียนเงียบ
มึงไม่มีจริง
เงียบดินักเรียน
มึงมึงอยู่ตรงนั้นเออเอออาจารย์
ไม่นะ ชายปิดประตู จริงๆแล้วพวกเราสองคนไม่ใช่แค่เด็กสิบขวบหรอกนะ
ว่าไงนักเรียน
ถึงตัวจะเป็นเด็ก แต่สมองเป็นผู้ใหญ่
จริงๆแล้วนะพวกเรา คือเด็กมหาลัย
มันนักสืบเยาวชน อ่า
อย่าเอาตกกันหน่อยดิวะพวกเราคือ นักสืบเยาวชน
เอาเชี่ยคุณรู้จักมหาลัยสัตว์
เอา เอาเอามาอาจารย์ถูกจับแล้ว
เขาเขาหาเจอแล้ว
ข้อหา
ข้อหาเลย
ปิดบังประชาชนว่าโรงเรียนนี้ไม่มีผี
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนนะจะจับจริงเหรอ
ใช่ ไม่นะ ไอ้ชาย
ไม่ได้แดกกูหรอก
ไอ้ชาย
เดี๋ยวกูไปดักข้างหน้าให้มึงไล่ไป
โอเค หยุด
ไม่ได้แดกกูหรอก
หยุด แกหลอกหลอกประชาชนมานานแค่ไหนกันแล้วจริงๆแล้วแกไม่ใช่อาจารย์ใหญ่ใช่ไหมล่ะบอกความจริงมาเถอะว่าแกเป็นใครกัน
อย่าจับอย่าจับ
เอื้อมมือไปสิแขนของฉัน เอื้อมมือไปสิ
ชีเซโนเซ
อาจารย์นี่โอ
僕
ลาวานานิโมนานิโม
らは何も何も何
มันหนีไปไหนแล้ว ตามจับไอ้คุยใหญ่
มันหนีไปไหนแล้ว ไอ้โจรชั่ว
ไม่รู้
แม่งเอ้ย
ไม่รู้
ไม่เห็นเลย
ฮ่าฮ่าฮ่า นายไม่เห็นพวกฉันใช่ไหมล่ะ
เจ็บใจจะมัด โอ๊ย
มันหายไปไหนแล้ว
กอเอ๋ยกอไก่ขอไข่อยู่ได้แล้วขอขวดของเราขอควายเข้านะ
มึงกูมี ปวดเยี่ยว
ก็ไปเยี่ยวดิวะทำไมไม่ไปเยี่ยวอะ รู้จักไปเยี่ยวหรือไงฮะ เยี่ยวไม่เป็นเหรอฮะแล้วยังมีหน้ามาบอกว่าปวดเยี่ยวอย่างนั้นเหรอ ฮะ
ปวดเยี่ยวช่วยด้วย อันนี้ห้องเยี่ยว
ไม่ใช่
ตายอยู่ โอกาส
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวได้อยู่คืออะไรได้อยู่คืออะไรอาจารย์ใหญ่แกอยู่ไหน ไอ้ชัย นายปลอดภัยไหม
เออฉันไม่เจอ ฉันได้ฆ่าชายไปแล้ว
ไม่นะ แล้วฉันจะ เอาชีวิตรอดยังไง ไม่น่าทิ้งกันเลยชาย เอ๊ะ เอ่ออาจารย์ใหญ่ครับอืมคอมพิวเตอร์มันไม่ติดเดี๋ยวไอ้ชายมาช่วยดูหน่อย เนี่ย
อะไรคอมพิวเตอร์ไม่เสร็จ
ติดไหมเอ้ามึงยังไม่ตายเนี่ยเสร็จ
ตายแล้ว
อาจารย์ใหญ่เนี่ยยังไม่ตาย
แกอยู่ไหน อาจารย์ใหญ่แกอยู่ไหน
อาจารย์ใหญ่เนี่ยอยู่ทุกที่ ที่แกอยู่ไง
ต่อให้ชาตินี้ชาติหน้าฉันต้องจับแกให้ได้ ไม่ว่าโรงเรียนจะใหญ่แค่ไหน โผล่ตัวมานะ แม่งเอ้ย มันหนีไปได้ได้ไง เออ ไม่ทราบว่าเห็นอาจารย์ใหญ่ไหมครับ
อืม อ่าเข้าไปตรงนั้นแล้วเข้าไปตรงนั้น
โอเคเพื่อน
กูตายแล้วแต่แต่นั่นใครอะ
เออ เออไหวเฮีย มึงอ่ะ
อาจารย์ใหญ่เขาอยู่โรงเรียนคนเดียวไม่ใช่เหรอ
อ่ะอืมว่าไงครับ
มึงชื่ออะไร
ผม ผมชื่อโบนครับ
อาจารย์ใหญ่ชื่อบอล ไอ้ชี้นี่ชื่อโบน
ผม
กูกูตายแล้ว
ผม ผมผมหิวข้าวที่นี่ผม เดินมาเดินมาที่นี่แล้วก็หาข้าวกินครับ
กูกูกูตายแล้ว
งั้น มากับพวกเราด้วยไหมหมายถึงผมกับวิญญาณอีกหนึ่งตัว เดี๋ยวผมจะหาข้าวให้คุณกินโอเคไหม
เป็นบุญคุณมากเลยครับ
ไอ้เจ๊แต่แต่มันบอกอยู่คนเดียวอุ้ยกดผิดแล้วอาจารย์เนี่ยมันจะเป็นไหนวะ
มันคงจะ
เออหากูไม่เจอดิ
เชี่ยเอ้ย มึงอยู่แต่ในนั้นไปนะ สักวันกูจะกลับมา แล้วกูจะหาตัวมึงลากคอมึงให้เจอ
ชั้นสองตาม
ดิ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
มันเอาก็
เอามาเสียงเสียงหลุดเสียงหลุด เสียงหลุด
นี่อะไรหรอ
เปล่าเปล่าเปล่า
หืม
เก่งกูหิวกูหิวข้าวแล้ว
โอเคงั้น กลับบ้านกันเถอะ ไอ้เหี้ย